วันนี้นะครับผมเดี๋ยวขอติดไมค์ก่อน วันนี้นะฮะผมได้รับมอบหมายนะฮะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์นะผมเขาบอกว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์สไตล์ touring นะผมสไตล์ touring ก็คือแบบลุยๆแบบเอาไว้ออกทริปอะไรพวกนี้นะผมมันจะออกแนววิบากวิบากหน่อยนะครับผมขนาด 1,200 ซีซีนะผมคันมันจะใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเราไปตามชมพร้อมกันดีกว่านะผมเพื่อไม่เสียเวลานะผมตามไปเลยครับ ก็คือเจ้าคันนี้นะครับผมเขาจอดไว้ให้ผมแล้วรอเรียบร้อยนะผมรุ่นอะไรครับ BMW R1200GS นะผมคันนี้เลยนะผมนี่เป็นไงใหญ่โตมโหฬารนะผมเครื่องยนต์ 1,170 cc นะผมแรงม้า 125 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะผมแล้วคันนี้นะฮะเป็นรุ่นปี 2015 จดทะเบียน 2017 2015 จดทะเบียน 2017 นั่นก็คือคันนี้เนี่ยจะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะก็คือจะเปลี่ยนจากระบบระบายความร้อนด้วยลมเปลี่ยนมาเป็นน้ำแล้วนะผมแล้วก็เป็นคลัตช์แบบเปียกนะครับผมจากแบบแห้งมาเป็นแบบเปียกดีขึ้นนะผมดีขึ้นแน่นอนนะฮะตรงนี้นะผมสำหรับเจ้าคันนี้ข้อมูลบางสิ่งบางอย่างนะผมต้องออกตัวก่อนนะฮะเรื่องเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยข้อมูลผมน้อยมากๆอันนี้ผมก็ไปหาศึกษามาเมื่อคืนนี้นะผมเพราะว่าได้รับมอบหมายให้มารีวิวเจ้าคันนี้นะผมในคลิปนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับสภาพตัวรถข้อมูลทางเทคนิคอะไรผมไม่ค่อยเก่งนะผมต้องขออภัยด้วยนะผมทีนี้เดี๋ยวเรามาตามชมนะผมคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างและสภาพเป็นอย่างไรนะผมราคาของเจ้าคันนี้นะผมอยู่ที่ 459,000 บาทนะผมตอนออกห้างผมไม่แน่ใจว่า1.3 ล้านหรือ1.2 ล้านหรือ1.4 ล้านอะไรก็แล้วแต่นะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมตอนป้ายแดงนะผมจำหน่ายโดย BMW MOTORAD นะครับผมเป็น MOTORAD ของ Thailand นะฮะก็จะเป็นรถศูนย์ BM นะครับผมก็ประมาณนี้นะผมคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะเจ้าของเดิมเขาดูแลรถดีมากๆนะผมดูแลรถดีมากๆกุญแจมีให้2ดอกนะผมอยู่ที่หน้ารถอยากจะตะกล้องเข้ามานะครับผมนี่นะฮะมีกุญแจให้2ดอกตรงนี้นะผมเป็นกุญแจตัวหลักและกุญแจสำรองนะครับผมตัวหลักก็จะมีสีเงินเนาะสำรองก็จะเป็นสีดำๆธรรมดานะคันนี้เลขไมล์นะครับผมเดี๋ยวดูพร้อมกันเลยนะฮะเพราะว่าผมก็เพิ่งมาเห็นพร้อมท่านผู้ชมนั่นเองเลขไมล์อยู่ที่ 18,400 18,843 กิโลนะผม 18,443 กิโลนะฮะก็นี่เลขไมล์ของรถยนต์คันนี้ก็ถือว่าใช้ไม่เยอะนะใช้ไม่เยอะนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะผมด้านหน้านี่ก็เริ่มจากด้านบนก่อนละกันนะครับผมด้านบนนี่ก็จะมีในส่วนของชิลนะเป็นแบบใสนะผมปรับระดับด้วยแบบอนาล็อกนะฮะไม่ใช่ไฟฟ้าปรับด้วยอนาล็อกนะผมปรับยกขึ้นยกลงอะไรพวกนี้นะครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์คู่นะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบไหนแต่ว่าที่มองจากตัวประกับไฟฟ้าแล้วเนี่ยมันมีในส่วนของคำสั่งที่เกี่ยวกับเปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัติให้ด้วยในส่วนไฟหน้าก็ดูสวยดีนะผมดูสวยดีนะฮะลงมานะผมในส่วนของสีเนี่ย สีก็เป็นสีเดิมโรงงานนะคันนี้เป็นสีดำนะเป็นสีดำก็ดูสวยดีนะผมเขาเรียกว่าอะไรนะปากเป็ดหรือเปล่านะน่าจะเรียกว่าปากเป็ดนั่นแหละนะผมนี่ก็เป็นของเดิมเนาะลงมาด้านล่างนะครับผมด้านล่างก็จะมีในส่วนของดิสเบรกนะด้านหน้าเนี่ยจะเป็น2ฝั่งนะสำหรับดิสเบรกนะผมร่องของดิสเนี่ยต้องไม่ได้เรียกว่าร่องสิต้องบอกว่าดิสเบรกเนี่ยมีแค่รอยในการใช้งานแต่ว่าร่องลึกๆเนี่ยไม่มีเลยนะผมดิสเบรกสภาพค่อนข้างสวยเลยนะเป็นระบบเบรก ABS นะครับผมสำหรับด้านหน้าเนาะคือจะมีดิสทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมเป็นของ Brembo นะดูสวยดีกระบอกโช้คนี่นะฮะกระบอกโช้คไม่มีบุบมาไม่มีบุบไม่มีอะไรนะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้คำศัพท์ของเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ผมก็ไม่เก่งนะฮะแต่รับรองว่าคันนี้เนี่ยเดิมไม่มีล้มนะผมศูนย์ตรงนะศูนย์ตรงไม่เคยล้มไม่เคยแตะพื้นดีกว่านะผมบอกเลยนะสภาพดีมากๆแผงหม้อนงหม้อน้ำนะฮะนี่นะผมเกรดของแผงหม้อน้ำไม่มีล้มไม่มีรั่วนะผมสภาพสวยๆกาดกันหม้อน้ำก็ดีๆสวยๆเลยนะผมอาจจะมีคราบสกปรกบ้างนะเพราะว่าคันนี้เนี่ยคือยังไม่ได้ล้างอะไรแบบว่าจริงจังนะครับผมก็ต้องบอกนะตัว mark เกี่ยวกับหัวน็อตนะเนี่ยรอย mark นะผมมันจะมีรอย mark อยู่ตรงหัวน็อตนี่ของเดิมโรงงานนะก็ไม่เคยถอดเนาะ mark ตรงนะผม mark ตรงนะปากกา mark ยังสวยๆอยู่นะผมทีนี้ถัดมานะผมตรงนี้คือของแต่งแล้วนะผมเป็นของแต่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ crash bar นะผม crash bar ของ SW Motech นะฮะมีด้านบนและด้านล่างกันเครื่องเนาะแล้วก็กันตัวเฟรมด้านบนนะผมนะแล้วก็ตรงนี้เป็นโลโก้ BMW นะผม R1200GS นะฮะก็จะเป็นรุ่นของเขานะผมนะทีนี้ลงมาตรงนี้อีกนะผมมาดูตรงนี้หน้าเครื่องนะผมหน้าเครื่องอยู่ฝั่งนี้นะผมตากล้องนะฮะนี่ดูนี้นะผมดูคอท่อก่อนนะคอท่อนี่คือใสๆเลยนะไม่มีคราบสนิมแบบ ที่มันใช้งานหนักๆจนมันร้อนแล้วมันเป็นสนิมมาเคยเห็นไหมเนี่ยคือคอท่อแบบสวยใสเลยนะผมเงาแวบเลยนะผมแล้วก็หน้าเครื่องเนาะมีคราบสกปรกเล็กน้อยเท่านั้นนะผมสีที่เขาพ่นมาจากโรงงานเนาะสำหรับตัวเครื่องนี้ก็ไม่มีพองนะ เรียบๆเลยสีสวยมากนะผมสีสวยเลยนะผมด้านข้างก็เหมือนกันนะเนี่ยสีของด้านข้างของตัวเครื่องนะครับผมสีเทาๆเงี้ยก็ไม่บวมไม่พองนะสภาพดีเลยอะสภาพดีนะครับผมเนี่ยถือว่าสภาพดีมากๆแล้วผมแล้วก็สีตัวถังเนาะ นี่สีดำเงาสวยนะผมสีดำเงาสวยมากอ่ะเรามาดูด้านบนกันบ้างนะผมด้านบนเมื่อกี้เราได้เปิดเลขไมล์ไปแล้วนะผมเราได้เปิดเลขไมล์ไปแล้วใช่ไหมนี่เรามาดูตรงนี้นะผมแฮนด์นะผมแฮนด์นี่ของเดิมโรงงานไม่ได้แต่งนะนี่มีโลโก้ BMW นะในส่วนของตุ๊กตาแฮนด์นะครับผมก็อยู่ตรงนี้นะประกับไฟฟ้านะผมประกับไฟฟ้าปลอกแฮนด์ของเดิมนะของเดิมโรงงานสภาพก็ผ่านการใช้งานมา 10,000 เนาะร่องต่างๆยังคมชัดอยู่นะสำหรับปลอกแฮนด์นะนี่ยังคมชัดอยู่นะผมนะตุ้มแฮนด์ก็สีไม่ลอกนะผมไม่ต่อไม่แตกลายไม่ลอกอะไรเนาะเป็นพ่นสีดำๆมานะประกับไฟฟ้านะผมตัวฟอนต์ต่างๆนี่ยังคมชัดอยู่นะผมมีระบบล็อกความเร็วเนาะนี่นะครับผมมีเปิดไฟผ่าหมากเนาะแล้วก็เกี่ยวกับทิป A ทิป B อะไรพวกนี้นะผมก็ดูข้อมูลต่างๆเนาะนี่ก็ยังฟอนต์ยังคมชัดอยู่นะไม่มีลอกไม่มีร่อนนะฮะสภาพสวยเลยทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะผมฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่ปุ่มสตาร์ทนะฮะสภาพสวยเลยสวยมากนะผมแล้วก็ปลอกแฮนด์นี่ของเดิมโรงงานนะเห็นไหมร่องยังคมชัดอยู่นะผมรอย texture อะไรไม่ได้เรียบนะผมเวลาเราผ่านการใช้งานไปนานๆเนี่ยไอ้ปลอกแฮนด์ที่เป็นยางแบบนี้มันจะเรียบนะผมแต่เนี้ยสภาพดีนะผมสภาพสวยแล้วคันนี้ติดตั้งระบบนำทางนะผมเป็นBMW MOTORAD Navigation V นะผมนี่ตรงนี้นะเครื่องนี้ประมาณ 35,000 มั้งประมาณนั้นนะประมาณ 35,000 นะผมก็เป็นของ Garmin นะฮะใช้งานได้ดีนะผมมี GPS มีระบบนำทางอยู่นี้นะผมเป็นหน้าจอสัมผัสนะอันนี้คือติดตั้งมานะครับผมติดตั้งแยกนะเพราะว่าตอนออกห้างป้ายแดงมันไม่มีติดมานะผมมันต้องซื้อแยกนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะผมจะมี2แบบเลยนะฮะก็ดูแบบคลาสสิกดีแล้วก็บวกกับความทันสมัยด้วยนะดูเท่ดีนะดูเท่ดีนะผมอ่ะประมาณนี้นะผมนี่ถังน้ำมันเนี่ยผมถังน้ำมันสีโคตรเงาเลยเห็นไหมเงาแวบเป็นไง สีเงามากนะผมนี่สะท้อนกับไฟคือสวยมากๆแล้วก็มีตัวกันถังที่เป็นยางนะผม GS ตรงรุ่นนี่นะผมตัวกันถังเนาะเบาะนะผมเบาะไม่มีขาดไม่มีรูนะฮะสภาพสวยๆนี่นะสภาพสวยๆเลยไม่มีรูไม่มีขาดนะครับผม นี่ดูตามตะเข็บนะฮะตามตะเข็บสวยมากสวยจริงๆนะผมคันนี้ เป็นไงนี่คือด้านข้างนะผมนี่ด้านข้างเดี๋ยวถ่ายเต็มๆให้ดูนะฮะ ด้านข้างคือหล่อหล่อมากนะคันนี้หล่อมากจริงๆนะผมสภาพดีด้วยอ่ะเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะผมด้านท้าย ติดตั้งปี๊บมา3ใบนะผมเป็นปี๊บของอะไรนะ Vario มะ Vario Case ป่ะผมไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะแต่ผมไปหาข้อมูลมาคือถ้าเป็นของ BMW เนี่ยเขาเรียกว่า Vario Case นะผมอันนี้เป็นปี๊บ3ใบนะผมแท้ตรงรุ่นนะอันนี้ก็ติดตั้งมาแล้วนะผมสภาพสวยๆเลยสภาพสวยๆนะมาดูตัวปี๊บใกล้ๆนะผมสีสันไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะสภาพดีนะผมอาจจะมีสติกเกอร์แปะมาเพราะว่าได้ออกทริปอะไรบ้างนะผมเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์นะผู้พิชิตโค้งอะไรพวกนี้นะฮะนี่ไปอำเภอปายมาจังหวัดปายปะไม่รู้อะเรียกอะไรไม่รู้นะครับผมนี่ผ่านไป762โค้ง นะผมแล้วก็ผู้พิชิต 1,864 โค้งอะไรพวกนี้นะผมสติกเกอร์เนี่ยก็คือเขาออกทริปกันมานะผมก็ตามนี้นะผมปี๊บพวกนี้ก็สภาพสมบูรณ์นะไฟท้ายใสๆนะผมไม่มีแตกเนาะไฟท้ายใสๆกันโคลนนะฮะนี่สภาพใหม่มากสภาพใหม่มากนะผมเรามาดูด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะฮะอีกด้านหนึ่งนี่ คันนี้เนี่ยเขาจะเป็น swing arm นะเขาเรียกว่า swing arm อลูมิเนียมนะด้านเดียวนะผมอาจจะเป็นด้านเดียวนะคือถ้าเป็นรถบางประเภทเนี่ยบางคันบางยี่ห้อมันจะเป็น2ข้างอันนี้เป็นด้านเดียวเป็นอลูมิเนียมนะผมเนี่ย swing arm สวยๆนะผมสวยๆเลยแล้วก็ ด้านหลังก็เป็นระบบเบรกแบบ ABS นะเป็นของ Brembo เนาะเนี่ยล้อซีกลงซีกลวดสภาพสวยไม่มีเบียดไม่มีแตกขอบเลยนะสภาพดีมากนะผมในส่วนของโครงสร้างพวกนี้นะครับ fairing อะไรพวกนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ frame เหรอไม่รู้อ่ะเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับผม พูดผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะก็สภาพดีสวยเลยนะผมนี่เครื่องเป็นสไตล์แบบ แล้วนะสูบขวางนะครับผมบ็อกเซอร์สูบขวางบ็อกเซอร์ตามสไตล์ BMW นะครับผมก็ดูเท่ดีนะฮะอัตราการเร่งอะไรก็ดีนะผมก็ คร่าวๆประมาณนี้นะผมสภาพโดยรวมนะคันนี้เนี่ยสวยมากๆนะผมเนี่ยอยากให้ดูแบบรอบคันอีกรอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวตากล้องถ่ายรอบคันอีกรอบหนึ่งนะฮะคือสภาพมันดีมากๆจริงๆนะผมท่านใดที่หารถมอเตอร์ไซค์นะฮะประมาณนี้อยู่นะคันนี้เนี่ยแนะนำเลยนะผมแนะนำเลยเจ้าของเดียวกุญแจ2ดอกสภาพสวยๆไม่เคยล้มไม่เคยแตะพื้นนะฮะท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ 090-101-1019 นะผมหรือว่าจะมาลองดูคันจริงก่อนก็ได้นะที่โชว์รูม54นิวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะผมก็สถานที่เดียวกับที่เราขายรถมือ2นั่นแหละนะผมก็จอดอยู่ที่นี่นะครับผมอ่ะคันนี้ราคา 459,000 บาทติดต่อมาได้ตลอดนะผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครั้งนี้ก็เป็นการรีวิวมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกของผมนะผมมีอะไรผิดพลาดมีอะไรพูดผิดไปขออภัยด้วยนะผมแล้วพบกันใหม่จริงๆครั้งหน้านะผมสวัสดีครับ เมื่อกี้ผมลืมอะไรไปอย่างหนึ่งผมลืมสตาร์ทรถเปิดเสียงเครื่องให้ฟังนะผมย้อนมาตามมานะครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะ นี่นะครับผมเดี๋ยวไปรอนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคือเสียงสตาร์ทอ่ะมันแบบดุดันมากเลยนะ เนี่ยฟังเสียงเครื่องฟังเสียงท่อนะ เนี่ยเป็นท่อเดิมนะ เสียงโคตรดุเลยอะ เสียงดุมากแล้วก็เป็นท่อเดิมผมลืมบอกนะเป็นท่อเดิมนะผมไม่ได้ไปท่อแต่งอะไรนะผมเฮ้ยเสียงเพราะดีเสียงเพราะนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะผม 1,200 ซีซีกับ R1200GS นะสนใจทักมาได้เหมือนเดิมนะผมไปแล้วจริงๆนะไปแล้วจริง